เดี๋ยวพี่ทิ้งฉันเลยนะพี่จอน
ปล่อย กูอยากได้อะไรงั้นเหรอ กูจะบอกมึงก็ได้ กูอยากให้มึงออกไปจากชีวิตกูซะ แล้วอีกอย่าง มึงก็ไม่ดูสารรูปตัวมึงก่อนเนาะ ว่าจะมีผู้ชายคนไหนมาคบกับมึง ที่กูเข้าหามึงอ่ะ กูไม่ได้รักมึงจริงหรอก กูรักแค่เงินทองของมึง แล้วตอนนี้ กูก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากมึงมาหมดแล้ว มึงก็ไม่ได้มีค่าในสายตากูแล้ว มึงจะไปไหนก็ไป ไป
ไม่นะพี่จอนพี่อย่าทิ้งฉันเลยนะฉันรักพี่นะพี่จอนขอละอย่าทิ้งฉันเลยอย่า
ปล่อย
ฉันไม่พี่จอน
กูบอกให้มึงปล่อย
จอน พี่จอนอย่าทิ้งฉันเลยนะพี่จะตบพี่จะตีฉันยังไงก็ได้แต่ขออย่างเดียวพี่อย่าทิ้งฉันเลยนะพี่จอน
ปล่อยเฮ้ยมันขยันแข็งว่ะ
พี่จอนพี่จอน